ผมมีความรู้สึกโอ้อาจารย์นี่อาจารย์เผาบ้านผมเลยนะเนี่ย
อ้าว มันต้องเผาทั้งหมดด้วยนะ ไม่ใช่มันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหมดโดยสิ้นเชิง
มันยิ่งกว่าผึ้งแตกรังอีกนะ
ผมพูดหลายครั้งแล้ว แต่ท่านไม่ฟังผมเองอ่ะ ท่านก็ยังทำเหมือนเดิมเพราะมันยังมีเอี่ยวอยู่ไง
ครับมันต้องโดนกับตัว
มันน่าจะนั่นน่าจะนี่น่าจะรู้น่าจะเห็นน่าจะเข้าใจ
ครับ แต่อาจารย์ทำให้ผมอะเห็นถึงการลงถ้ำของผมได้ชัดมากเลยอาจารย์พอชัดปุ๊บ
นะ มันไม่ได้เครื่องเปรียบเทียบมันจึงไม่รู้หรอกนะ
พอ ผมรู้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยออกมาเร็วออกมาเร็ว
ใช่มันต้องได้เครื่องเปรียบเทียบ
เพียงแต่ว่าผม อาจจะบอกอาจารย์ว่ามันติดตัวผมว่าถ้าจะให้มันหายเนี่ยมันคงยากแต่เอาเป็นว่าผมรู้จักมันแล้วกันอาจารย์
แล้วมันจะผ่อนคลายไปเอง
ใช่ใช่ครับอาจารย์
พอมันเริ่มจะเข้าถ้ำก็รู้อย่างนั้นแหละฮะ
คือไม่
ต่างกับเมื่อก่อนนี้มันไม่รู้
อาจารย์แล้วมันมีจิตชักชวนด้วยนะโดยที่ผมไม่รู้ตัวนะอาจารย์
มีอะไรนะ
จิตชักชวน
อ๋อมันมีตั้งนานแล้วจิตชักชวนเนี่ยท่านก็เคยพูดแต่ว่ามันก็ยังทำเหมือนเดิมเนี่ย
ในการเข้าอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจิตชักชวนที่มันละเอียดกว่าอาจารย์คือตอนที่ผมเดินเนี่ยเวลาผมนิ่งเนี่ยจิตมันชักชวนว่า สงบเถอะมันคล้ายๆแบบนั้นนะอาจารย์
มันต้องการความสงบนั่นแหละ
มันจะ ครับมันจะปุ๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ตัดทุกอย่างไม่ต้องไปสนใจเพราะทางที่เราเดินเนี่ยเราเดินโดยชินอยู่แล้ว
แล้วมันมี ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้าก่อน
ครับ
แล้วก็ทำที่ไหนอะนั่งตรงไหนนั่งข้างนอกหรือนั่งข้างใน
ครับ
แล้วมันจะไปหาความสงบตรงนั้น
ใช่
นะฮะ มันเริ่มตั้งแต่คิดวางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนะฮะ ก่อนที่มันจะปฏิบัติมันคิดเวลาไว้แล้วล่วงหน้าตรงนั้นแล้วต่อมาก็จะนั่งตรงไหนแล้วมันก็จิตอ่ะมันก็จะมุ่งไปหาตรงนั้นหาความสงบตรงนั้น
อ๋อ
มันมีขบวนการ
ของมัน
ของมันทำกรรมฐานอย่างนี้แหละรูปแบบอย่างนี้แหละ
ครับ
แล้วมันจะไวมากพอคิดปั๊บมันก็รวมมันก็นิ่งมันก็สงบแล้วลงแล้วเข้าถ้ำแล้วอย่างนั้นนะฮะไวมาก
ลงเลยลงเลยอาจารย์ลงเลย ครับ ใช่อาจารย์
เพราะนั้นต้องมาเรียนรู้ตรงนี้แหละ
อืม
ต้องไวๆพอๆกันที่มันทำกรรมฐาน
กับมัน
ที่มีรูปแบบตรงนั้นแหละฮะ พอเราเข้าใจมันแล้วก็เอามันเริ่มไม่รับรู้อารมณ์ทางตาทางหูแล้วมันเริ่มเลือนๆลางๆแล้วไม่ชัดเจนแล้ว
แต่วัน ครับ
นั่นแหละมันเริ่มเข้าถ้ำแล้ว
ครับ
ก็ออกจากถ้ำมาเรียนรู้ใหม่ ที่ผมบอกบริหารได้สองกรณีแหละนะฮะออกมาทางตาทางหูจมูกลิ้นกาย ถ้ายังไม่หายก็ลุกเปลี่ยนอารมณ์
ครับ
ไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปทำความสะอาดทำอะไรแล้วเปลี่ยนอารมณ์ไปแล้วเลิกสนใจมัน
อาจารย์ครับแต่วันนี้วันแรกนะครับที่ผมไปเดินบิณฑบาตแล้วผมเห็นจิตชักชวนนะวันนี้วันแรก้นะอาจารย์
โอ ยเพิ่งจะเห็นเลยแหมมาตั้งนานแล้ว
เพิ่งเห็นวันนี้วันแรกเลยอาจารย์ ใช่ครับ
ตั้งแต่ท่านมาแล้ว
แต่ผมไม่รู้ตัวอาจารย์ผมไม่รู้ตัวเลย มัน
เรื่องการปฏิบัตินะตั้งแต่เริ่มตั้งเวลาแล้ว
เป็นเนื้อเดียวกันน่ะ ครับ
คิดว่าเวลานั้นเวลานี้จะปฏิบัตินั่นแหละมันวางแผนไว้แล้ว
ครับ
แล้วมันจะเอามุมไหนอ่ะ
ฮะ
ตรงไหนอ่ะจะนั่งตรงไหนจิตถึงจะสงบอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะมันคิดวางแผนไว้แล้ว
ใช่
แล้วมันเป็นระเบียบกรรมฐานของมันรูปแบบของมัน
ใช่ครับ
นี่แหละมันมีรูปแบบของมันตรงนี้แต่ว่าผู้ปฏิบัติจะคิดว่ามันต้องระเบียบกรรมฐานต้องทำอย่างนี้แหละการปฏิบัติต้องพิเศษต้องอย่างนี้แหละ
ครับ
มันจึงไม่เอะใจว่าไอ้นี่มันไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ถูกไอ้นี่มันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้มันไม่มีดอกมันตัดสินใจแล้วมัน ตกลงเอาอย่างนั้นแหละ
มันเชื่อไปแล้วอาจารย์
มันเชื่อแล้วมันก็ปฏิบัติตามอย่างนั้นแหละฮะ
มันเชื่อไปแล้ว
แล้วใครจะมาบอกยังไงมันไม่เชื่อดังนั้นฮะ
มันไม่สนใจแล้วอาจารย์
ไม่สนใจแล้วเพราะกูจะเอาอย่างนี้แหละ
พอคิดว่าทางเนี้ย ถูก
นะอย่างนี้แหละถูกต้องแล้ว นี่แหละสุดยอดเลยอ่ะแต่มายอดลงไง
สาธุอาจารย์
แต่ดีนะที่ผมบอกท่านแล้วท่านยังทำตามที่ผมแนะนำนะถ้าไม่นั้น ผมเหนื่อยนะ
โอ้มันได้ อาจารย์มันได้ผลไงครับพอผมทำแล้วมันได้ผลเนี่ย
เหนื่อย ที่ผมบอกว่าผมเหนื่อยอ่ะเพราะว่าเหมือนคุยกันเหมือนคนละภาษาไม่รู้เรื่อง
ครับ โอ้
เหนื่อยกับคนพวกนั้นเพราะเขาไม่ฟังกับเราที่เราแนะนำไป
ครับ
มันเหนื่อยตรงนี้แหละ
มันเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะอาจารย์
นะแต่เขาไม่รับกับเราเขาไม่เอากับเราอ่ะเขาจะเอาของเขาแบบนั้นนะ
ครับ เขาชอบรูปแบบมั้งครับอาจารย์
ชอบรูปแบบเขาคิดว่ารูปแบบนั่นแหละดีเหมือนนกอยู่ในกรงอ่ะเดี๋ยวก็มีคนเอาอาหารมาให้กินดูแล้วมัน ปลอดภัยอ่ะนะแต่ถ้าออกไปนอกกรงแล้วรู้สึกมันไม่ปลอดภัย
ครับ
นะ
แต่ผมว่ามันพวกพันธุ์พิเศษอาจารย์
มันต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าทำกล้าทิ้ง
ใช่อาจารย์
นะฮะ ลุยอย่างนั้นฮะ
ผมที่ผมเปลี่ยนเนี่ยอาจารย์เพราะผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า อาจารย์เนี่ยผ่านมาแล้วถ้ามันไม่ดีอะอาจารย์จะไม่แนะนำผม
ผมเลิกมานานแล้ว
ครับ
ออกจากป่ามาแล้ว
ครับผมเชื่อตรงนั้นนะอาจารย์
แล้ว ต้องเชื่อดิแล้วไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะเข้าไปหลงป่าอีกก็รู้อีก
ครับ
แต่ว่าไม่หลงเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เข้าทำกับเหมือนกันมันก็จะรู้เหมือนเมื่อต่างกับเมื่อก่อนนะ
ครับ
พอเข้าปั๊บมันก็จะรู้แหละ
ครับ
แล้วมันจะมีวิธีบริหารจัดการของมันนะ
ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วอาจารย์
ลองเรียนรู้กับเขา
เริ่มออกเองได้แล้วด้วยอาจารย์
แล้วก็ต้องทันกับเขาอะรู้ทันเขาอะ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่า รู้ทันเวลาที่มันเริ่ม ผิดปกติอะ
ครับ
ทางตาทางหูเป็นต้นเนี่ยเริ่มผิดปกติเริ่มไม่รับรู้อารมณ์เท่าที่ควรนั่นแหละเขาทำแล้ว
ครับ
ก็ย้ายออกมาบริหารออกมานะ
โอ้ไม่น่าเชื่ออาจารย์เมื่อก่อนผมจะเข้าไปเพลินอยู่ในนั้นได้
โอ้ยก็ทำมาตั้ง10 ปีแล้วมันไม่เพลินได้ไงอ่ะแต่มันมีตัวที่เข้าไปยึดด้วยนะ
ครับ
ตัณหาอุปาทานอ่ะมันยึดว่าไอ้นี่แหละดีมีสาระนี่แหละคือการปฏิบัติ นะฮะไอ้อย่างอื่นมันไม่ใช่มันไม่เอาด้วยนะฮะ
ที่
แต่พอมาเรียนรู้บทเรียนบทใหม่ที่ผมนำเสนอไปเนี่ยมันมีบทเรียนบทใหม่ที่น่าศึกษาฝ่า
ครับ
น่าสนใจฝ่าแล้วมันรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ
ครับ ครับ
นะฮะไม่ใช่รู้เฉพาะไอ้ที่ทำมาอย่างเดียวอย่างนั้นหรอกโอ้ยมันมีอย่างอื่นหลากหลาย
ครับ
แล้วกิเลสมันก็เกิดทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วไปทำอยู่อารมณ์เดียวทวารเดียวกิเลสก็เกิดทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วจะเจอกันเหรอ แล้วจะจับโจรได้เหรอแล้วจะละกิเลสได้เหรอ
มันเหมือนไปปิดกั้นไว้อะฮะอาจารย์
นั่นน่ะสิ
ครับอาจารย์
ก็เลยต้องบอกให้เลิกนะ แล้วไม่ให้เลิกธรรมดาแล้วเผาทิ้งเลย
เผาบ้านผมเลยอะอาจารย์เผาบ้านผม
ต้องเผาทิ้งเลย
อาจารย์อยู่ๆก็เดินเข้ามาแล้วก็ดึงผมออกมาแล้วบอกท่านนี้ไปแล้วก็เผาบ้านผมซะอย่างนั้นแหละ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะสร้างบ้านใหม่เดี๋ยวท่านสร้างเองนะ สร้างรูปแบบเอง
ผมจะค่อยๆครับ
ผมเพียงแต่นำเสนอเท่านั้นแหละ แล้วท่านก็สร้างท่านเองแล้วท่านก็เรียนรู้เองนะฮะ
ครับ
มันต้องเรียนรู้เองครับเพราะว่าสติปัฏฐานวิปัสสนา กิเลสของใครใครต้องละเองครับ
ใช่ครับอาจารย์
ผมไปละให้ท่านไม่ได้แล้ว ท่านต้องละเองท่านต้องเรียนรู้เอง
เหมือนการฉันข้าวเนี่ยถ้าผมจะอิ่มผมก็ต้องฉันเองอาจารย์
ก็ต้องกินเองถึงจะอิ่มเนี่ยผมไปกินแทนท่านก็ไม่ได้ กิเลสใครใครต้องละเองต้องเรียนรู้เอง
ถ้าอีกหน่อย
ถ้าเข้าใจแล้วก็จะสนุกกับการเรียนรู้
ถ้าอีกหน่อย ถ้ามีคนมาถามผมถึงเรื่องอาจารย์ ผมจะบอกว่าอ๋ออาจารย์บุญชูผู้เผาเรือนผมอะเหรอ
เออ
ผมจะพูดอย่างนี้เลย
<laughs> ใช่
บอกอาจารย์เนี่ยมาเจอผมอะอยู่ๆก็ดึงผมออกไปแล้วก็เผาบ้านผมซะอย่างนั้นแหละ
เออ ใช่ไม่ท่านเผาท่านเองนะผมไม่เผาแล้วแล้วเดี๋ยวท่านก็สร้างท่านเอง แต่ ผมเพียงแต่บอกอุบาย
ไป
ให้ไปเรียนรู้กับกิเลสตัวเอง
ครับ
นะเพราะกิเลสใครใครก็ต้องเรียนรู้เองแล้วก็จังละเอง เห็นไหม ที่พระเจ้าตรัสว่าตุมเหหิกิจจังอาตัปปังอัคขาตาโลตถาคตา
ครับ
ความเพียรเธอทั้งหลายต้องทำเองตถาคตเป็นเพียงผู้บอก
ครับ
นะ
อาจารย์
ท่านต้องไปเรียนรู้เอง นะ
อาจารย์ครับ นิมนต์อาจารย์เลือกก่อน
ผมบอกอยู่แบบธรรมชาติไร้รูปแบบนะ
โอ้ยทำแบบที่อาจารย์สอนเนี่ยสะดวกกว่าและสบาย
ก็ใช่
แล้วก็อารมณ์
แล้วมัน
เสนอตามความเป็นจริงเลย
แล้ว คนที่ปฏิบัติก็ ส่วนมากก็ไม่เห็นด้วยกับผมแบบที่นำเสนอแบบนี้ให้รู้ว่าธรรมชาติอย่างนี้แหละแต่เพี้ยวๆหมิ่นๆหลุดง่าย
ผมว่าเขาไม่เข้าใจอ่ะอาจารย์
เขาคิดว่ามันต้องมีรูปแบบไงไอ้ที่รู้แบบนี้มันไม่มีรูปแบบอะไรนี่
เพราะขนาดผมฟังอาจารย์ครั้งแรกอะผมยังต่อต้านเลย
อย่างนั้นแหละ
อันนี้ผมพูดตรงๆเลยนะอาจารย์ตอนที่อาจารย์พูดเนี่ยผมยังมีความรู้สึกต่อต้านเลย
เออ เออ
อาจารย์บอกไม่ให้ทำแล้วจะให้ทำยังไง
ใช่ก็บอกธรรมชาติมันมีอยู่แล้วไม่ต้องท
ครับ แต่พอผมลองทำตามอาจารย์ดูเออมันจริงเว้ย
มันมีอยู่แล้วดูไม่ไหวซะอีกนะ
ใช่อาจารย์
ทุกอารมณ์ทุกทวาร
ครับ
เรียนรู้ไม่ไหวหรอกนะ และโดยเฉพาะที่ของท่านเอทำแบบ รวมๆนิ่งๆอยู่ที่ใจเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ยอมรับรู้อารมณ์ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายเท่าที่ควรหรอก
ใช่ครับ
มันก็เข้าถ้ำอยู่นี่แหละผมก็เลยต้องนำเสนอให้ออกจากถ้ำ แล้วก็มาเรียนรู้กับธรรมชาตินะ
แต่กลับกลายเป็นว่าผมชอบแบบของอาจารย์นะครับเพราะว่า
มันต้องมาเรียนรู้อีกรูปแบบหนึ่ง และรูปแบบที่เคยทำไปแล้วอ่ะมันไม่ไปไหนหรอก พายเรือไม่แก้เชือกอ่ะ
ผมมีความรู้สึกว่ามันไม่เครียดดี
จริงๆแล้ว เวลารู้แบบนี้มันก็ไม่เครียดนะรู้ตามอารมณ์ต่างๆเนี่ย ไอ้ที่รู้อย่างเดียวนั่นแหละถ้าหากว่ามันไม่ได้อย่างที่มันต้องการมันจะเครียด
ผมหมายถึงเมื่อก่อนเนี่ยมันเครียดอาจารย์
นั่นแหละที่ทำไปทำมาแล้วมันเครียดแล้วไปทำมันทำไม
พอมันเครียดมากผมก็เลยเข้าถ้ำซะเลยไงอาจารย์
นั่นแหละจุด
โอ้คราวนี้ เราเจอรูปแบบใหม่สุข แล้วผมดันมีสุขเป็นอารมณ์ด้วยอาจารย์
นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละแล้วมันก็ไปหลงติดใจตรงนั้น
ครับผมหนักตรงนี้แหละอาจารย์
นั่นแหละตรงนั้นนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องออกจากตรงนั้น แล้วมาเรียนรู้ทุกรูปแบบ
อาจารย์ครับ สุขในสมาธิมันไม่ดีเหรออาจารย์
ไม่ใช่ไม่ดีแต่ว่ามันเจริญวิปัสสนาไม่ได้
อ๋อมันเจริญไม่ได้
มันต่อยอดไม่ได้
ครับ
ถ้าต่อยอดได้ผมก็ต่อไปนานแล้ว
อ๋อ
ไม่ให้ออกมาอย่างนี้หรอก
ครับ
แต่มันมีอีกอันที่ผมบอกว่าขณิกสมาธิ
ครับครับ
ตรงเนี้ยมันถึงจะเจริญวิปัสสนาได้
อ๋อมันต่อยอด
ถ้ามันเลยจากตรงนี้ไปมันเจริญไม่ได้ เพราะวิปัสสนามันต้องเห็นอารมณ์เปลี่ยนแปลงเกิดดับ แต่ไอ้นิ่งๆน่ะมันไม่เห็น
ฮะ
แล้วมันเจริญไม่ได้
อ๋อ
วิปัสสนาเกิดไม่ได้
แล้วยิ่งมีสุขเป็นอารมณ์นี่หนักเลย
แล้วทีนี้วิปัสสนามันมีทุกข์มันต้องเห็นทุกข์นะฮะ
ใช่ใช่
รูปอะไรเป็นทุกข์นามอะไรเป็นทุกข์มันถึงจะมา
อ๋อ
ไม่ใช่สุขสุขตัวนั้นมันวิปลาสไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนา
ครับ ผมนี่ไม่เอาทุกข์เลยนะอาจารย์เมื่อก่อนนี้นะผมเอาแต่สุขอย่างเดียวเลย
นั่นแหละทำไปกี่ปีมันก็อยู่แค่นั้นแหละมันไม่เจริญวิปัสสนาก็ไม่ได้ต่อยอดไม่ได้ ถ้าต่อยอดได้ก็ไม่ต้องออกสิ
ใช่ครับ
มันนี้มันออกไม่ได้มันต่อไม่ได้มันต้องออก มันต้องมาเรียนรู้อย่างนี้นะฮะ
แต่ดีนะครับอาจารย์พอผมตัดสินใจออกนี่ผมออกเลย
ต้องออกเลยออกทั้งหมดด้วย
ครับ
นะแล้วเวลามันเข้าก็ไปรู้เรียนรู้กับมันใหม่
เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าผมทำมานานแล้วมันเสียเวลาอาจารย์
นั่นน่ะสิ มันอย่างนี้ก่อนจริงๆมันไม่ได้เสียเวลาหรอกมันเป็นบทเรียน
ครับ
ถ้าเราไม่เคยทำเลยเราจะไม่มีบทเรียนพวกนี้หรอก มันต้องมีบทเรียนตรงนี้นะ
แล้วผมก็จะเห็นไม่ชัดด้วยอาจารย์ถ้าผมไม่เคยทำมาก่อน
มันไม่มีรูปแบบไม่มีเครื่องเปรียบเทียบอะไรเนี่ยนะแล้วออกมาแล้วเนี่ยมันจะมีรูปแบบนะ
ครับ
รูปแบบการทำเริ่มตั้งแต่จิตคิดชักชวนจะปฏิบัตินั่นแหละต้องเห็นตรงนี้ฮะ พอเห็นตรงนี้แล้วก็จึงมารู้ว่าอ๋อเนี่ยจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้นะที่ผมเคยบอกไว้ตั้งแต่ท่านมาใหม่ๆแล้ว
ครับ
มันต้องเรียนรู้ทั้งเนี่ยทั้งสมถะทั้งวิปัสสนานะ
วิปัสสนาใช่ใช่ครับอาจารย์
จิตที่เริ่มต้นคิดชักชวนจะปฏิบัติตรงนี้แหละฮะ
ครับ
เนี่ยมันต้องมาใช้ตรงนี้มันต้องมาเรียนรู้ตรงนี้แล้วถึงจะออกจากถ้ำ ออกจากการทำกรรมฐานอะไรพวกนี้ได้ครับ แต่ผู้ปฏิบัติเขาไม่สนใจพวกนี้นะผมนำเสนอไปเขาก็ไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เป็นไร
อาจารย์ครับผมเห็นนะครับ แต่ผมตามใจมันจนกระทั่งวันที่อาจารย์บอกให้ออกอ่ะผมเห็นผมก็เลยไม่ตามใจมัน
ก็ผมบอกให้ท่านเลิกทำตั้งแต่ มาแล้วผมบอกจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วท่านก็ยังทำเหมือนเดิม
มันติดอะอาจารย์
นะผมก็ไม่รู้จะบอกอะไรบ่อยๆ
ครับ
พอบอกบ่อยๆแล้วไม่ทำก็
เบื่อด้วยครับอาจารย์
เขาไม่สนใจเราก็ไม่สนเหมือนกัน
ครับ
ก็ปล่อยนะ
สนใจเฉยเลย
ปล่อยแบบลอยแพ
<laughs>
ไม่สนใจแล้ว
ครับ
เขาไม่สนใจ
ครับ ผม
ก็มันเหนื่อยอะ เหนื่อยกับการพูดบ่อยๆพูดซ้ำๆ
อาจารย์ผมสนใจแต่ผมมีความเห็นผิดเท่านั้นเองอะ
นั่นแหละแต่มันคิดว่าไอ้ที่ทำมาแล้วนั่นน่ะมันดีสุดยอดแล้วล่ะแต่มันเอายอดลงไง
ใช่ใช่ <chuckles> มันเป็นความเห็นที่ผิด
ก็ใช่มันเป็นอย่างนี้ของมัน
เนี่ยแค่อาจารย์บอกผมมา2-3 วันเนี่ยผมเปลี่ยนเลยนะอาจารย์
โอ้ยผมบอกนับครั้งไม่ถ้วน
ฮะ แต่ผมไม่เคยลองทำไงอาจารย์เนี่ยผมเพิ่งลองทำครั้งเนี้ย
ใช่มันต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าทิ้ง
เพราะคำ
แล้วจะได้เรียนรู้บทใหม่
เพราะคำพูดของอาจารย์คำเดียวเลยนะที่ทำให้ผมตัดสินใจอ่ะที่อาจารย์บอกว่าผมเหนื่อยนะ อาจารย์บอกว่าผมเหนื่อย
เหนื่อยกับการพูดซ้ำๆบ่อยๆจนนับครั้งไม่ถ้วน
ครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมเอ๊ะ ผมกำลังไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ยผมทำให้อาจารย์ผิดหวังหรือเปล่าวะเนี่ย ที่ผมแบบ
ผมไม่ได้ผิดหวังอะไรแล้วแต่ผมพูดซ้ำๆแล้วท่านไม่ทำตามที่ผมแนะนำไงผมก็เหนื่อยอะสิ
อ่า ครับแล้วผมมีความรู้สึกว่าเหมือนผมเป็นคนดื้อเลยอ่ะ
ก็ทำนองนั้นแหละ
ผมก็เลยตัดสินใจเอาวะลองดู
นะ มันต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าทิ้ง
ครับ
และจะได้เรียนบทเรียนบทใหม่ อันนี้เป็นอุบายคลายการทำกรรมฐานนะฮะ
ครับ
นะ แล้วก็ คล้ายๆกับ ครูบาอาจารย์เขาก็ได้สอนผมได้ตรงอย่างเงี้ยผมได้บทเรียนจากตัวเอง แล้วผมกล้าได้กล้าเสียกล้าทิ้ง
ไม่มีใครสอน ไม่มีใครสอนผมบอกเลย
ไม่มีสอนหรอก
ไม่มีครับอาจารย์ผมบอีกเลย
ไม่ม ใครมาสอนแล้วผมบอกกับท่านไม่รู้กี่ครั้งแล้วท่านก็ยังไม่เลิกเนี่ยผมก็เหนื่อยอะสิ
อาจารย์ผมไปคลุกคลีอยู่กับหมู่นั้นนะอาจารย์
นั่นแหละท่านไม่ยอ
มันต้องใช้เวลาหน่อยอะ
มทำคำแนะนำผมอะ
ครับ
ถ้าทำแนะนำท่านจะได้บทเรียนบทใหม่ นะแล้วบทเก่าก็มาด้วย
เหมือนตอนเนี้ยอาจารย์
ทั้งบทใหม่บทเก่ามันก็ได้เรียนรู้ทั้งสองอย่าง
ครับ
แล้วต่อไปมันจะเรียนรู้ว่าโอ้ไม่ต้องทำอย่างนั้นก็ได้และที่ทำมาแล้วไม่ต้องกลัวผมก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมันก็มา เพราะเราเคยฝึกเคยทำไว้
ครับ
นะแล้วก็เริ่มตั้งแต่ตั้งเวลาเนี่ย
ครับ
แต่ท่านไม่เคยพูดถึงตรงนี้แต่ผมรู้ แล้วก็เริ่มตั้งแต่จิตคิดชักชวนจะปฏิบัติ
ครับ
นะเนี่ยตรงเนี้ยเรียนรู้กับเขาแล้วก็ เรียนรู้เฉยๆนะไม่ต้องทำเหมือนเมื่อก่อน
ครับ
แล้วอะไรจะมาก็เรียนรู้กับมันแล้วไม่ต้องกลัวว่ามันจะไม่มาหรอกที่ทำไว้แล้วอ่ะ
ยังไงมันก็มา
เดี๋ยวมันก็มาแวบเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็เข้าถ้ำนะ
ใช่อาจารย์เดี๋ยวผมเดินไปเดี๋ยวผมรู้เลยใช่
เนี่ยต้องเรียนรู้อย่างนี้
ครับ
แล้วมันจะรู้ต่างกับเมื่อก่อนที่มันรู้แล้วทำรู้แล้วไม่ทำและอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้กับมัน
ครับ
แล้วไม่ต้องไปหาวิธีแก้นะตรงนี้เรียนรู้เฉยๆขณะที่รู้ว่ามันแก้แล้ว
ครับ
มันเปลี่ยนอารมณ์แล้วเปลี่ยนทวารแล้วเปลี่ยนความรู้สึกแล้ว
ครับ
เนี่ยปัญญามันเกิดแล้วมันเรียนรู้แล้วมันแก้แล้ว
อ๋อครับอาจารย์
ถ้าไปหาวิธีแก้อีกยิ่งแก้ยิ่งยุ่งนะฮะ
เดี๋ยวคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยอาจารย์
มันจะไปอีกเรื่องหนึ่ง
ครับอาจารย์ได้ครับ
รู้แค่นี้พอแล้ว นะฮะ
มาตามแล้วอาจารย์